นี้เราจะลองขับเจ้า ADV350 ไปเที่ยวกันนะครับผมไกลที่สุดตั้งแต่ขับมานะตั้งแต่ได้รถมานะครับทุกคน ก็จะมีรถไอ้คิดแล้วก็รถไอ้หนุ่ยนะครับ
กูไม่ได้เอารถไป
ในการเดินทาง โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวไงเราเตรียมตัวออกเดินทางก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายระหว่างทางมาให้ดูแล้วกัน ลุย
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเตรียมออกเดินทางกันแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกับอีก 14 นาทีนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่นครสวรรค์อยู่นะครับ ก็อุณหภูมิหน้ารถมันแจ้งว่า 26 องศานะทุกคน ออกเดินทางดีกว่า มุ่งหน้าสู่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอหนองเบนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปแวะเติมน้ำมันกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้น้ำมัน ในรถผมเหลือประมาณครึ่งถังเองนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมนะครับในการออกเดินทางครั้งนี้ ถ้าผมเสียงเบาไปหรือว่าพูดไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมเป็นคนแก้มใหญ่ไงแล้วเวลาใส่หมวกตัวนี้นะครับ หมวกมันบีบ ปากผมครับทุกคน มันก็เลยทำให้เวลาผมพูดอ่ะมันอาจจะไม่ชัดไปบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันก่อนละราคาน้ำมันตอนนี้อยู่ที่ 35.93 เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมเติมกดเองก็ได้ครับหมายถึงพี่หยิบหัวให้ผมอะ กระเป๋ามันบังนี่วะเนี่ย เพิ่งรู้ ใช่ 52ก็ได้ไม่เป็นไร252 บาท เดี๋ยวเราเช็ดน้ำมันที่มันหกก่อน กระเป๋ามันบังรูเติมน้ำมันนะทุกคน เดี๋ยว ให้วิทย์ไปแวะซื้อกาแฟกินกัน ไอคิดเติมลมยางอยู่นะ ลื่น พื้นปั๊มนี่มันลื่นจริงๆนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกับอีก 48 นาทีแล้วนะครับ เรากำลังออกจาก หนองเบนนะครับทุกคน เพื่อมุ่งหน้าไปยังกำแพงเพชรครับทุกคน
ตอนนี้ผมมาจอดพักรถนะ พอดีว่ารถวิทย์ กล่องมันคายนะน็อตน่าจะคายนะทุกคน เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับทุกคน อีกสักพักนึงแหละค่อยๆขับนะทุกคนขับไม่เร็วมาก
ไม่หนีมันนั่งแบบ
ตอนนี้ช่างคิดเขากำลังทำอยู่ ก็เดี๋ยวขอพักแป๊บนึง <laughs> มึงเนี่ยเรียกกูจังเลยไอ้สัส ไม่ได้เซ็ตเดิมๆเลยทุกอย่าง
มันนั่งแบบสบาย
นั่งสบาย ต้องรอ
แก๊งเวสป้า
โอเคครับไปทุกคนเดี๋ยวไงเจอกันใหม่แป๊บเดียว
อยากได้รถแล้วอ่ะ
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เราถึงโค้งวิไลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าสู่กำแพงเพชร ก็พอดีว่ารถของวิทย์นั้น มีปัญหาที่กล่องอีกแล้วนะครับ กล่องเขาโยกนะทุกคนเห็นปะ ตัวจับมันไม่ดีทุกคน มันเป็นที่แหลกทุกคนมันไม่ได้เป็นที่กล่องนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวยังไงผมถ่ายให้ดูนะ เพราะว่ากล่องไอวิทย์มันสั่นนะทุกคน
แหลกตัวเนี้ยนะ แหลกตัวเนี้ย มัน จับน็อตแค่2ตัวเองทุกคนถ้าทุกคนเห็นนะตรงเนี้ย เพราะว่า มันต้องจับตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะที่จริงอะผมว่าไม่งั้นกล่องมันจะกึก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 อย่างนี้ตลอดเพราะว่ามันจับน็อตแค่2ตัวไงแหลกตัวเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวยังไงผม ทำรถอีกรอบหนึ่งแล้วกันรถวินมีปัญหานะทุกคน ยังไงก็ต้องหาวิธีแก้เบื้องต้นไว้ก่อน เดี๋ยวให้พี่เขาเจาะรูให้นะ น่าจะอยู่ใกล้ถึงกำแพงเพชรแล้วล่ะ ครับตอนนี้ช่างคิดกับช่างหนุ่ย ช่วยกันทำครับ
ช่วยกันก่อนครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูใหม่นะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ
กล่องปิวยังไม่คุ้มอะเดี๋ยวไปใส่รถคนอื่น
แหลกรุ่น GTR นะทุกคน
GTR ก๊อป
อ๋อเป็น GTR ก๊อปนะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อดูได้นะ
ก็ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงกับอีก 18 นาทีนะครับ ใน GPS เขียนว่าอีกประมาณ 50 นาทีนะครับเราจะถึงคลองวังเจ้านะทุกคน ก็ผมมาแวะซ่อมกล่องที่ร้านนี้นะทุกคน ก็ขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับที่ให้เราเจาะแผ่นนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอสมคิดเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
2,000 years later.
อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังถนน มันเขียนว่า 4018 แล้วครับทุกคน เป็นทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ใน GPS มันเขียนว่าเหลืออีกประมาณ 40 นาทีนะครับทุกคน ป้ายเขียนว่าโค้งอันตรายนะครับทุกคน โอ้ อันตรายจริง
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you, go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be your rocket and fly. So what if you, what if you, what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here, right now, right here.
เหลืออีกประมาณ 2 นาทีนะครับทุกคน เราใกล้ถึงกันแล้วนะครับ ด่านตรวจนะเขาเขียนว่าด่านตรวจ200 เมตรนะ เย้เราถึงแล้วทุกคน ขอแวะจ่ายตังค์กันก่อน ไม่พอ ครับทุกคนก็ เมื่อกี้นี้ เราจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เสียค่าเข้า คันหนึ่งอ่ะก็คือคันหนึ่งผมมา2 คนใช่ไหมก็เสียกันไปคันละ100 บาท3 คันก็300 บาท ก็เดี๋ยวผมจะออกไปกินข้าวกันก่อนนะทุกคน ปกติข้างในอ่ะเขามีของขายนะแต่ว่า รอบนี้ ทางผมถามทางเจ้าหน้าที่นะ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้ปิดอยู่ ก็เลยเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็ค่อยกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกับอีก 11 นาทีนะครับทุกคน อุณหภูมิภายนอกมันเขียนไว้ 28 องศานะ ก็อากาศไม่หนาวมากนะทุกคนกำลังเย็นๆนะ โอเคครับทุกคนยังไงก็เดี๋ยวผม ไปหาร้านข้าวกินกันก่อน ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วครับ
เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนนะ หิวข้าวแล้วครับทุกคน 10 โมงกว่าแล้วตอนเนี้ย คุยคนเดียว
บ้าเลย
โอเคครับไปกินข้าวดีกว่าหิว
สวัสดีครับทุกคน ก็หลังจากที่เรากินข้าวกันอิ่มแล้วนะครับตอนนี้เรากำลัง เดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้ากันต่อนะครับทุกคน โดยผมจ่ายเงินไปแล้วนะ อันนี้เป็นทางเข้านะครับทุกคน ร่มรื่นมากเลยครับทุกคน อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะ ยังไม่เคยมาเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาได้เลยมั้ง เออว่ะ โอ้อากาศดีมากเลยครับทุกคน ทางออก ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับทุกคน โอ้ บรรยากาศดีอ่ะ
รถลงไปข้างล่างได้เลย เฮ้ยรถข้ามไปฝั่งนู้นได้เลย
น่ามานอนกลางเต็นท์อยู่นะ
ไม่ได้เขารถข้ามไปฝั่งนู้นอะไปกลางไป
ไปกลับครับ โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้เราถึงกันแล้ว เดี๋ยวผมขอ ลงจากรถก่อน นะ ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าแล้วนะครับ นี้เป็นวันอาทิตย์นะ คนก็เยอะนิดหน่อยครับทุกคน เราเอารถมาจอดกันตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะที่เรา มักจะเห็นตามรูปอะครับทุกคน ที่ว่าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ แล้วเราจะไปนอนเล่นกันตรงนู้นนะครับนะ น่าจะสามารถลงเล่นน้ำได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอไปนั่งพักกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมเดินถ่าย วิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตรงนู้นน่ะนู่นเลยมีคนกางเต็นท์แล้วก็เล่นน้ำกันอยู่ เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะประมาณเกือบ10 คนเลยครับทุกคน บรรยากาศน่ามากางเต็นท์มากเลยนะครับทุกคน กางเต็นท์เล่นน้ำ อุทยานเขาก็มีเต็นท์ให้เช่านะ เป็นเรื่องปกติ โอเคครับเดี๋ยวผมขอนั่งพักกันก่อน
โอนตังให้ นะ
อิ่มแล้วครับทุกคน
กินตลอดทางนะครับ
กินอิ่ม
เหนื่อยมากๆ
นอนหลับ
ฝากช่องไปกับหมีด้วยนะครับ ช่องไปกับหมีไปไม่ไหวแล้วอ้วน
ช่องอะไรนะครับ
ไปกับหมีครับ
โอเค
เหนื่อย
โอ้ย ถ้าข้ามไปตั้งแต่แรกก็ไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอก สุดชายแดนกำแพงเพชรอ้าวถ่ายรูป นู่นห้องน้ำอยู่ตรงนู่น ใช่ปะห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเลย บนแล้วครับนู่นข้างบนนู่นไป
เอียงเลยว่าเดินอ่ะ
ก็เอียงนะดิ ถ้าเขาเดินคนเดียวเขาไม่เป็นไรหรอกมีพวกเราที่เนี่ย ไป หน้ากลางเต็นท์
จึงทำสะพานโยก
เออ ไป ตอนแรกอยู่ตรงนู้นดีๆไม่ชอบนะครับชอบมาฝั่งนี้ แต่แถวนี้ก็เดินลงไปเล่นน้ำง่ายอยู่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอ ปักหลัก ปูผ้าก่อน โอเคครับทุกคนก็ได้ที่นอนเล่นใหม่ละ ขยับจากฝั่งขนู้นเดินข้ามมาฝั่งคันนี้
มีคนมาแทนเราด้วยนะ อ๋อปุ๊บมีคนมาแทน
มีคนมาแทนที่ผมด้วยทุกคน ดีนะเรามาจองงี้แหละ
โอเคครับเดี๋ยวขอนอนเล่นแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายไทม์แลปไว้ให้ดูแล้วกันทุกคน มุมนี้ก็สวยอยู่นะเดินลงเล่นน้ำได้เลยทุกคน ไปนอนเล่นกันดีกว่า ร้อน
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่นอนพักผ่อน ไปแป๊บหนึ่งนะ นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 2:30 2:30แล้ว เดี๋ยวเราก็ เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวหนุ่ยมันต้องกลับ ใครมันเดินสายปะ
มึงนั่นแหละ
มึงเดินไปก่อนเลย
โอ้เดี๋ยว
มึนหัวเนี่ยกูเพิ่งตื่นด้วย เดี๋ยว ให้คนอ้วนๆเดินไปกันก่อน ไปดูสะพานโยกซ้ายโยกขวาไป กูเห็นก็เดินกันไม่เคยเป็นไรชุดเรานี่เนี่ยเหี้ย ดูสะพานโยกครับทุกคน ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติของวังเจ้านะ สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ก็มากางได้นะครับเขามีเต็นท์ให้นะ แล้วก็มีเต็นท์ของอุทยานด้วยครับทุกคน เดี๋ยวกูว่าโดนด่า เราให้หนุ่ยมันเลิกเล่นก่อน โอเคไปละไปเราเดินกันดีกว่า ให้สั่นไปหมด มีมอเตอร์ไซค์ตามหลังเรามานะเราต้องรีบเดินหน่อย โอเคครับเดี๋ยวยังไงผม เตรียมตัวกลับนครสวรรค์กันแล้ว แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะทุกคนว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะ โอเค ก็เดี๋ยวขอเตรียมตัว กลับกันก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ